สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็ จะเอายางพาราไปจำหน่ายครับ วันนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดตุลาหกสี่แล้วครับท่านผู้ชม เรากำลังจะเดินทางไปครับตอนนี้เราก็ จะ เข้าไปขายที่นู่นนะครับ ร้านสออารีนะครับ โรงงานสออารีที่จังหวัดน่านครับ ก็แยกสาขามาอยู่ที่ ตำบลบ่อสวกนะครับท่านผู้ชม เราไปดูกันครับวันนี้ว่า เราจะได้เงินเท่าไหร่ครับ เกือบสิ้นเดือนแล้วครับท่านผู้ชมก็จะเอา ยางถ้วยไปจำหน่าย เพื่อจะได้เงินมาให้ ทีมงานได้ใช้ด้วย ได้ใช้ด้วยครับ <laughs> เอาดูเส้นทางครับในสวนว่าเป็นอย่างไรนะครับผมขอกลับหน้ากล้องสักครู่ครับนี่คือบรรยากาศครับ ช่วงนี้ก็ จะเข้าฤดูหนาวแล้วครับตอนเช้าก็เมฆหมอกก็จะ เยอะมากครับ จะพาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศ ในป่าในเขาครับ <laughs> มาดูว่าเราจะใช้เวลาเดินทางไป จำหน่ายยางใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ช่วงเดือนตุลาช่วงนี้ฝนไม่ตกแล้วครับที่จังหวัดน่านฝนไม่มีแล้ว ถ้าฝนตกในช่วงนี้ก็คงจะลำบากพอสมควรครับเพราะว่า ถนนหนทางไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ แต่ก็ยัง พอขับรถ กระบะพอขับได้อยู่ครับ ไม่ไม่ถึงกับติดลมนะครับ ข้างขวาข้างซ้ายของท่านผู้ชมก็จะเป็นนาบนภูเขาครับนาขั้นบันได ต้นข้าวก็เริ่มเหลืองแล้วครับ เราก็จะ เข้าเส้นทางของ ของอบต.แล้วครับ ดูข้างทางสองข้างทางก็จะเป็น บ้านเรือนของประชาชนชาวจังหวัดน่านนะครับบ้านชนบทนะครับท่านผู้ชม เราก็จะเข้าเส้นทางของรพชแล้วครับ <laughs> รพชในสมัยเก่านะครับ ถ้าสมัยใหม่เขาบอกว่าเส้นทางของอบจนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ แต่ผมชอบผมชอบว่ารพชนะครับรู้สึกรู้สึกว่า ความขลังของรพชนี่มัน มีความขลังดีครับรพชก็แปลว่าเร่งรัดพัฒนาชนบทนะครับ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่แล้วครับท่านผู้ชมผมขอดูเวลาก่อนครับ เก้าโมงครับ เวลาเก้าโมงก็แดดแดดเริ่มขึ้นแล้วครับ แดดเริ่มร้อนแล้วครับท่านผู้ชม แต่ตอนเช้าวันนี้หนาวมากครับ หมอกตกและอากาศหนาวครับที่จังหวัดน่านครับ อำเภอเมืองนะครับ เส้นทางแถวนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน บ้านเลืองครับ บ้านเลืองตำบลเลืองอำเภอเมืองจังหวัดน่าน ดูบ้านเรือนของประชาชนก็รู้สึกทันสมัยขึ้นนะครับ บ้านประชาชนแถวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะ ทำสวนยางพาราละครับ สมัยก่อน บ้านเรือนของประชาชนก็จะ มุงด้วยหญ้าคาครับแต่สมัยนี้ก็มุงด้วย กระเบื้องแล้วครับ พอมีเงินมีทองจากยางพารานี่แหละครับ เราดูกันยาวๆเลยครับ สำหรับ ถนนหนทาง ของจังหวัดน่านนะครับ เราคงจะเลี้ยวขวานี่แหละครับเพื่อไป โรงงานรับซื้อยางพาราครับ นู่นละครับ ผมกะประมาณสักสิบกิโลเมตรครับ แต่รถวิ่งไม่ได้ไวเท่าไหร่ครับวิ่งประมาณสัก สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับเพราะว่าเส้นทาง เส้นทางคดเคี้ยวแล้วก็เส้นทางแคบครับ เราไม่สามารถจะทำความเร็วได้ครับ เนี่ยครับเส้นทางก็จะเป็นแบบสองเลนแบบนี้ครับ สองเลนแล้วก็คดเคี้ยวแล้วก็ เป็นดอยด้วยครับ โอ้รถเยอะเหมือนกันครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดน่านและก็ชาวไทยทั่วประเทศครับ <laughs> ท่านผู้ชม ผมอู้ภาษาไทยกลางท่านผู้ชมคงจะ <laughs> เบื่อพอแล้วครับ มาฟังภาษา ไทยล้านนาครับ ตอนนี้เราก็จะเดินทางไป ตำบลบ่อสวกนะครับท่านผู้ชม เพื่อจะเอา ยางก้อนของผมเอาไปจำหน่ายครับ ปีนี้ก็ยางพารา ราคา ยี่สิบเจ็ดบาทนะครับท่านผู้ชม แต่ข้อเสียก็คือว่า ยางพาราราคาแพง แต่ก็ ติดตามมาด้วย น้ำมันก็แพงครับท่านผู้ชม เพราะว่าน้ำมันราคาก็ประมาณ สามสิบบาทละครับสำหรับดีเซลนะครับ น้ำมันแพงแล้วก็ ยางพาราก็ราคาแพงครับ <laughs> เส้นทางแถวนี้ก็จะเป็น เป็นป่าละครับท่านผู้ชมสลับกับ บ้านเรือนของประชาชนครับ เพราะว่าผมจะใช้เวลา ออกจากสวนยางพาราของผมมานี่ ไปถึงร้านรับซื้อยางพารานี่ใช้เวลาต่อใดนะครับ ผมว่า คำนวณแล้วน่าจะสิบกว่านาทีนะครับ ผมตีให้ว่าสิบห้านาทีประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เดาๆดูครับ <coughs> เนี่ยครับเส้นทางแคบๆแบบนี้ครับแต่ก็ดีนะครับเราก็ยังทำความเร็วได้อยู่ครับ เพราะว่าถนนหนทางเขาลาดยางแอสฟัลต์แล้วครับ <laughs> ถ้าเป็น ถนนหนทางเป็นดินลูกรังเนี่ยโอ้ลำบากแน่ครับ รถลาวิ่ง ด้วยความลำบากครับถ้าเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยโอ้โห ใช้เวลาหลายครับ เอาถึงสี่แยกแล้วครับ ไปกันเลย แถวนี้ก็จะเป็นแหล่งโบราณสถานนะครับ แหล่งเตาเผาโบราณ ดงอย่างครับ ดงปูฮอดอีกครับ แถวนี้ก็เข้าตำบลบ่อสวกแล้วครับท่านผู้ชม เราเข้าตำบลบ่อสวกแล้วครับ อีกไม่ไกลแล้วครับคงจะถึง บริษัทรับซื้อยางพาราของเราครับ แหมปะไก่แหมปะไก่แล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปเก็บบรรยากาศด้านหน้าว่าเป็นจะได้ห้องนี้นะครับว่า มีเกษตรกรเอายางไปจำหน่าย เยอะก่อครับหลายก่อวันนี้นะครับ นี่ครับเส้นทางก็จะเป็นป่าเป็นดอยแบบนี้นะครับ อ้าวถึงแล้วนะครับเราจะเลี้ยวขวาที่มี มีควันด้านหน้าเนี่ยควันไฟด้านหน้าเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม โอ้ยโชคดีครับเพราะว่าเกษตรกรนำยางพารามาขายบ่หลายครับ คงจะใช้เวลาบ่เยอะแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ไปกันเลยครับ เอาละครับท่านผู้ชม ผมคิดว่าผมคงจะปิดคลิปไว้แต่เอนะครับท่านผู้ชมกดไลค์ครับกดแชร์กดกระดิ่งติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับท่านผู้ชม บ๊ายบายครับเดี๋ยวผมคงจะลงไปแล้วครับ